สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเจอกันนะครับเช่นเคยกับแนวทางฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับมัดรวม3นอยเนาะวันที่ 27 ตุลาคม 2568 สำหรับแนวทางของเราเมื่อวานนะครับให้8กับ7นะครับพี่ๆก็ถือว่ามาอย่างรอบเนาะ ฮานอยพิเศษนะครับ48620เนาะใครเอา8ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่86ตรงๆเน้นๆนะครับผมเนาะ ก็ท่านใดจับวินก็มาอยู่ใกล้กันเลยนะครับ ส่วน ปกตินะครับ583กับ27เนาะท่านใดเอา8ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่83ส่วนท่านใดเอา7ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่7227นะครับ ตารางก็นี่เลยนะครับ VIP นะครับ65123นะครับของเราตัวเจาะไม่มีเนาะ ตรงตารางก็ไม่มีนะครับรอบนี้หลุดนะครับ VIP เนาะ ส่วนแนวทางนะครับผมในวันที่ 28 นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับพี่ๆ วันนี้ให้ไปที่เลข5เลข1เลข4เลข8เลข0เลข2สายวิ่งนะครับสายวิ่งเนี่ยผมให้วิ่งไปที่เลข1สายรูดนะครับให้ไปที่เลข5 10 12 14 18 50 52 54 58 3ตัวนะครับผม5 1 8 1 5 2 1กับ5นะครับผมเลขเด่นตารางเนาะท่านใดที่ไม่ชอบนะครับที่ผมจับเลขวินตารางให้นะครับก็ นะครับสามารถไป ถ้าเกิดท่านใดไม่ชอบที่ผมนะครับเนาะประกบคู่ให้นะครับก็สามารถจับเลขวินตารางได้นะครับพี่ๆเนาะก็ขอให้แนวทางเนาะที่แอดวางให้นะครับ เฮงๆปังๆนะครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางนะครับคลิปนี้ สวัสดีครับ